กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ สามร้อยสิบเอ็ด ออร่าอัคคี จับตัวมันเอาไว้ เสียงร้องด้านในปราสาทได้ดังลั่นออกมา เกวนออกนำกองกำลัง หนึ่งพันห้าร้อย คนวิ่งออกไปข้างนอกของกำแพงปราสาท ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าอาร์คทำลายประตูหน้าจนไม่เหลือชิ้นดี และอาร์คในตอนนี้ก็ต้องหลบเลี่ยงเวทมนต์จากสมาชิกพันธมิตร และวิ่งหนีไปทั่วในพื้นที่ของปราสาท พื้นที่ภายในยังมีกองกำลังอีก หนึ่งพันสี่ร้อย คน แต่ว่าพวกเขานั้นไม่มีเวลาที่จะไปสนใจอาร์ค ในเมื่อมันเป็นสถานการณ์ที่เกินคาดจึงไม่ได้มีเวลาให้เตรียมตัว พวกเขาต้องรีบซ่อมประตูก่อนโดยเร็วที่สุด แต่ว่าอาร์คเองก็เป็นผู้บัญชาการของทัพศัตรู อีกทั้งยังมีความสำคัญหากว่ากลับไปรวมตัวกับกองทัพของตัวเองได้ เป็นเพราะแบบนั้นจึงมี ห้าสิบ คนที่ถูกแบ่งมาเพื่อทำการไล่ล่า ไม่มีที่ให้แกหนีแล้ว ทักษะเป็นอมตะ การโจมตีกายภาพ มันไม่มีทางอยู่ได้ตลอดหรอกนะ สมาชิกของพันธมิตรในตอนนี้ต่างก็โห่ร้องตะโกนพร้อมๆกับยิงลูกธนูและเวทมนต์เข้ามาใส่ ลูกธนูไม่ใช่ปัญหาเป็นเพราะห้วงเวลาแห่งสลาม ที่อันตรายนั่นคือเวทมนต์ และจำนวนของเวทมนต์ที่ถูกยิงออกมามากมายถึงขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะหลบเลี่ยงอีกด้วย อาร์คไม่ได้มีห่วงเรื่องของลูกธนู ดังนั้นจึงได้ตั้งสมาธิหลบเลี่ยงเพียงแค่เวทมนต์เท่านั้น เขาใช้ร่ายรำแห่งความมืดแล้ววิ่งเร็ว ผสมผสานเพื่อหลบหลีกไปมา เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ต้องหาทางผ่านไปให้ได้ อาร์คเลือกใช้สิ่งปลูกสร้างเพื่อหลบเลี่ยงเวทมนต์ก่อนที่จะหลบเข้ามุม ทางนั้น สมาชิกพันธมิตร ยี่สิบ คนเริ่มเข้ามาใกล้ พวกนั้นรู้เส้นทางการเคลื่อนไหวของอาร์คจึงได้แบ่งคนไปขวางทางไว้ อาร์คเริ่มตึงเครียดเมื่อเห็นนักเวทสามคนเริ่มไล่ไล่คาถา สิ่งปลูกสร้างมีอยู่ทั้งซ้ายและทั้งขวา ทว่าเขาไม่อาจจะหลบหลังพวกมันได้ เขาไม่อาจจะหลบเลี่ยงความเสียหาย ให้ตายสิ เกือบจะทะลุออกไปแนวหน้าได้อยู่แล้วนะ อาร์คเร่งร้อนวิ่งเข้าหาด้านหน้าของนักเวท เขาใช้งานวิ่งเร็วพุ่งเข้าใส่นักเวทที่กำลังร่ายคาถาอยู่จนต้องกรีดร้องออกก่อนที่ร่างจะล้มลงกับพื้น แบบนั้นแหละ คราวนี้เราใช้นักรบช่วยต้านการโจมตีจากพวกนักเวทได้แล้ว อาร์คคิดเช่นนั้นขณะที่วิ่งเข้าใส่กลุ่มนักรบของศัตรู อย่างกระทันหัน เขานั้นรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ดูดเอาพลังชีวิตจำนวนมหาศาลออกไป นี่มันอะไรกัน อาร์คถึงกับหันควับกลับไปมองยังเหล่านักรบ พวกเขาเหล่านั้นกำลังถือดาบที่มีเปลวเพลิงปกคลุมไว้ เป็นนักเวทที่ร่ายคาถาช่วยทำให้อาวุธธรรมดาธรรมดาสามารถโจมตีในรูปแบบของเวทมนต์ได้ อ๋อเป็นการเคลือบเวทเอาไว้นะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าแค่จริงหรือว่าพวกเราจะโง่ไม่หาทางตอบโต้นะ รับไปซะไอ้แมลงสาบตายยาก นี่พวกมันรู้วิธีรับมือห้วงเวลาแห่งสลามแล้ว ชักไม่ดีแล้วสิ อาร์คมองดูดาบที่ลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงอย่างหวาดกลัว ถูกต้องจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของห้วงเวลาแห่งสลามไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นอาวุธที่ถูกเสริมด้วยเวทมนต์ต่างหาก ในกรณีความเสียหายทางกายภาพทั้งหมดนั้นจะถูกละเว้น แต่และอาร์คก็ยังคงจะต้องเจ็บตัวบ้างหากว่าโดนเวทมนต์เข้าไป ในเมื่อมีภูมิต้านทานเวทมนต์ลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เท่ากับว่ามันไม่ใช่น้อยๆนอกจากนี้อาร์คยังไม่สามารถจะโจมตีอะไรได้ในขณะที่ห้วงเวลาแห่งสลามยังคงทำงานการหลบเลี่ยงเวทมนต์จากนักเวทเป็นเรื่องที่ไม่ยากเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาในการร่ายแต่ว่าสำหรับนักรบที่ต่อสู้ในระยะประชิดก็นับว่าเป็นอีกเรื่อง ตายซะ กลุ่มนักรบตรงหน้าแทบจะร้องมาเป็นเสียงเดียวกันก่อนจะพุ่งเข้ามาใส่ ระหว่างนั้นเองนักเวทที่อยู่แนวหลังก็ทำการเสริมพลังเวทมนต์ให้กับนักรบคนอื่นๆที่ยังไม่ได้รับมัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันทำให้นักรบและนักเวทต่างก็สามารถโจมตีเข้ามาใส่อาร์คได้ อาร์คในตอนนี้ทำได้เพียงแค่ป้องกันตัวโดยที่ไม่อาจจะตอบโต้ใดๆเขาต้องหาช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการใช้หัวพุ่งชนเพื่อหลบหนีออก ทว่ามันก็มีหน่วยนักรบกล้าตายที่ถือดาบเวทมนต์เข้ามาอย่างที่ไม่เกรงกลัว และในตอนนี้เขาก็ไม่มีที่ให้ถอยกลับไปอีกแล้ว สมาชิกพันธมิตรมากกว่าสามสิบคนกำลังรออยู่ข้างหลังไม่ไกลออกไปนัก ตุ้ง ตุ้ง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  การโจมตีระดมออกไปเป็นชุดไม่หยุดจนพลังของเขานั้นเลือนหายพลังชีวิตนะ ตอนที่ใช้ห้วงเวลาแห่งสลามจะทำให้ร่างกายถูกเคลือบไปด้วยเมือกของสลาม เป็นเพราะแบบนั้นจึงไม่สามารถจะเปิดกระเป๋าในการหยิบฉวยเอาไอเทมออกมาใช้ แน่นอนว่าไอเทมที่อยู่ในตัวของราดันไม่ได้รับผลกระทบด้วยแต่ว่าในเมื่อทั้งร่างต่างก็ถูกปกคลุมไปด้วยเมือกของสลามการจะหยิบ potion ขึ้นมาดื่มจึงเป็นไปไม่ได้เช่นกัน ขอแค่ ห้วงเวลาแห่งสลามหมดลง อาร์คจ้องมองไอคอนขนาดเล็กที่อยู่ตรงหน้าไอคอนนี้แสดงผลเป็นระยะเวลาคงเหลือของห้วงเวลาแห่งสลาม และในตอนนี้ก็เหลือน้อยกว่าสองนาทีแล้ว อาร์คต้องคอยหลบเลี่ยงความเสียหายด้วยการใช้ร่ายรำแห่งความมืดไปเรื่อยๆเพื่อรอจนกระทั่งไอคอนนี้หายไป ขณะที่เหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีตัวเขารู้สึกคล้ายกับมีความร้อนออกมาจากทางด้านหลัง และก็แทบจะพร้อมกันพลังชีวิตของเขาอีกจำนวนหนึ่งก็ได้สูญหายวับไป มันอยู่ทางนั้น สมาชิกพันธมิตรอีกสามสิบคนที่ไล่ตามเขามาทันแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอีกต่อไปแล้ว อาร์คเหลือพลังชีวิตในตอนนี้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสภาพยังคงโดนปิดล้อมเอาไว้อยู่ หากว่าโดนโจมตีด้วยอะไรสักอย่างหรือว่าเวทมนต์หล่นใส่เขาสักทีมีหวังได้ตายแน่ๆตาย นักรบหาญกล้าคนหนึ่งได้พุ่งเข้ามาพร้อมๆกับดาบในมืออีกทั้งยังยิ้มเหี้ยมใส่ไม่สิเขาพยายามได้แค่เหวี่ยงดาบเท่านั้น เจ้านาย ราดาร์กถลาตัวลงมาจากท้องฟ้าประหนึ่งดังสายฟ้าฟาดพุ่งเข้ามาใส่นักรบคนดังกล่าว จากนั้นมันจึงได้จิกถึงเข้าไปที่หูของนักรบคนนั้นก่อนจะกัดเข้าไปที่จมูกอย่างแรง นักรบคนนั้นถึงกับเลือดไหลออกมาจากจมูกเป็นสายน้ำก่อนที่จะถอยไปเพราะว่าถูกราดาร์กโจมตี ระหว่างนี้อาร์คจึงได้มีโอกาสกลิ้งไปกับพื้นเพื่อหลบเลี่ยงออกมาจากวงล้อม นั่นมันอะไรกัน ไม่ต้องสนใจเอาไอ้แมลงสาบนี่ตายซะก่อน เป็นเพราะว่ามีคนชี้นำกลุ่มนักรบกว่าสิบคนจึงถือดาบเวทในมือวิ่งพุ่งเข้ามา อาร์คในตอนนี้ หลังติดกับกำแพงแล้วจึงได้ร้องตะโกนขึ้น อัญเชิญราซากกำแพงเหล็กไฟ โครงกระดูกควันโผล่พรวดขึ้นมาตรงหน้าของอาร์คเป็นราซากนั่นเอง ราซากในตอนนี้ยกโล่ขึ้นเพื่อทำการสกัดกั้นเปลวเพลิงทั้งหลายที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาใส่อาร์ค ไม่ช้าปีกเปลวเพลิงจากทางซ้ายและทางขวาของโล่ก็ได้สยายออกเข้าขัดขวางกลุ่มคนที่คิดจะพุ่งเข้ามา นี่คือทักษะพิเศษจากโล่ร้อนแรงดาโกเนียนอัคคีกำแพงเหล็กไฟ มันเป็นทักษะที่กินรัศมีสิบเมตรจากตัวของผู้ใช้อีกทั้งยังสามารถเพิกถอนการพุ่งตัวและทำให้เกิดอาการมึนงงพร้อมๆกับความเสียหายธาตุไฟ เมื่อนักรบพุ่งเข้าใส่กำแพงเหล็กไฟของราซากพวกเขาก็พลันจะต้องตัวสั่นเทิ้มก่อนที่จะโดนกดดันให้ต้องถอยกลับ และด้วยเหตุนี้ราซากจึงสามารถตั้งป้อมปราการป้องกันการโจมตีของพวกนักรบด้วยโล่ได้ และตอนนี้อาร์คก็รออยู่ที่ด้านหลังของราซากให้ห้วงเวลาแห่งสลามสิ้นสุดเอฟเฟกต์ไป นั่นมันอะไรกัน ไม่ต้องไปสนใจพลังชีวิตของมันเหลืออีกไม่มากแล้ว เน้นใช้เวทมนต์ระดมยิงมันเข้าไป ต่อให้เป็นโครงกระดูกมันก็ทนเวทมนต์โจมตีได้ไม่นานนักหรอก นักเวทในตอนนี้ทำการล้อมวงอาร์คและราซากเอาไว้แล้วพวกเขาพร้อมใจกันร่ายคาถาในทันที เฮ้ยอีกแค่ไม่กี่วิเท่านั้นเอง อาร์คกัดริมฝีปากขณะที่ครุ่นคิดด้วยความสิ้นหวังที่อยู่ที่อยู่ณเบื้องหน้า แต่แล้วราดันก็พลันโผล่พรวดออกมาจากเอวของอาร์คพร้อมๆกับแลบลิ้นก่อนที่อาร์คจะทันได้พูดอะไร ราดันก็เลื้อยไปอยู่ที่บริเวณเท้าของกลุ่มนักเวทตรงหน้าด้วยความเร็วสูงแล้ว แทบจะในทันทีระเบิดพลันบังเกิดขึ้นมาจากพื้นด้านล่างที่กลุ่มนักเวทกำลังยืนร่ายคาถาอยู่ บ้าเอ้ยนี่มัน บ้าอะไรวะเนี่ย กลุ่มนักเวทที่กำลังตั้งใจร่ายคาถาอยู่พลันมีอันต้องแตกกระเจิงเป็นเพราะแรงระเบิดจนทำให้คาถาต้องถูกยกเลิก อะฮะจริงด้วยราดันมีทักษะใหม่นี่นะ ทักษะที่ราดันใช้งานในตอนนี้ก็คือออร่าอัคคี ราดันได้เรียนรู้ทักษะนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้า ตอนที่อาร์คกำลังออกนำทัพกองกำลังเข้าสู่ซิวาน่าจากแลนเซล ในตอนนั้นร่างกายของราดันก็เกิดร้อนขึ้นมาอย่างกระทันหันพร้อมๆกับหน้าต่างข้อมูลที่แสดงให้เขาได้เห็นอ๋อถึงว่ารู้สึกร้อนอะไรที่ด้านหลังนะทุกคนเป็นราดันนั่นเอง ติ้ง สัตว์อัญเชิญราดันได้ย่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหัวใจแผดเผาดาโกเนียนอัคคี ร่างกายของราดันเกิดความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ได้รับอิทธิพลจากหัวใจแผดเผาแห่งดาโกเนียนอัคคี เมื่ออาลาโมเน่เติบโตขึ้นจะได้รับความสามารถในการฝึกฝนทักษะของสายพันธุ์อื่น เมื่อพลังถูกดูดซับเข้าไปสู่ร่างกายอย่างเต็มที่ มันจะสามารถวิวัฒนาการเกิดขึ้นเป็นสายพันธุ์ใหม่ ในเมื่อความลับในการเจริญเติบโตของอาลาโมเน่ยังเป็นสิ่งที่ไม่มีผู้ใดทราบ ร่างกายนี้ยังสามารถเติบโตขึ้นเป็นสายพันธุ์อื่นอย่างสิ้นเชิงได้ หากว่าได้รับอิทธิพลจากสายพันธุ์อื่นมากพอ หลังทำการดูดซับหัวใจแผดเผาแห่งดาโกเนียนอัคคี ราดันได้วิวัฒนาการไปสู่จุดร่วมระหว่างอาลาโมเน่และดาโกเนียนอัคคี ทุกๆครั้งที่การดูดซับหัวใจแผดเผาแห่งดาโกเนียนอัคคีได้ไปสู่ระดับหนึ่ง ราดันจะได้รับทักษะใหม่ สัตว์อัญเชิญราดันได้ดูดซับหัวใจแผดเผาแห่งดาโกเนียนอัคคีและทำการตื่นรู้ทักษะใหม่ ทักษะออร่าอัคคี ทักษะขั้นต้น ทักษะพิเศษเฉพาะสายพันธุ์ ทักษะพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นโดยอาลาโมเน่หลังจากทำการดูดซับเอาพลังของดาโกเนียนอัคคี ออร่านี้จะทำให้ความสามารถของพลังอัคคีตื่นขึ้นมา เมื่อความสามารถนี้ถูกใช้ออก ศัตรูทั้งหมดในระยะ ยี่สิบ เมตร จะได้รับความเสียหายธาตุไฟออกมาอย่างต่อเนื่อง หัวใจแผดเผาแห่งดาโกเนียนอัคคี มันคือไอเทมที่จะส่งผลต่อการวิวัฒนาการของราดัน หลังที่ทำการดูดซับไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราดันจึงสามารถเรียกวิญญาณอัคคีมาสร้างความเสียหายได้ มันคือออร่าอัคคีนั่นเอง อ๋อ เป็นสปิริตนะครับทุกคน ทักษะนี้จะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง เหมือนอย่างทักษะวงกว้างของนักเวท แน่นอนว่าความเสียหายมันเป็นเพียงแค่เล็กน้อย แค่ สิบถึงยี่สิบ หน่วยเท่านั้น แต่ทว่าเป็นเพราะมันเกินคาดคิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น จึงเป็นผลทำให้กลุ่มนักเวทนั้นตื่นตกใจ จนทำให้การร่ายคาถาล้มเหลว นับว่าเป็นวิธีการใช้งานที่อาร์คไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยทีเดียว ไอ้ไอ้งูนี่ กลุ่มนักเวทต่างก็จ้องมองมาทางราดัน ทว่าอาร์คเองก็ยกเลิกการอัญเชิญราดันโดยทันที จนร่างนั้นหายวับไป ทำได้ดีมาก ทั้งราดัก ราซักแล้วก็ราดันเลย อาร์คที่หลบซ่อนอยู่ในมุมต่างก็เผยยิ้มและออกปากกล่าวคำชมขึ้นมา อะไรกัน เมือกสลามของหมอนั่นหายไปไหนแล้วล่ะ สมาชิกพันธมิตรร้องออกมาเมื่อเห็นร่างของอาร์คอย่างชัดเจนอีกครั้ง ถูกแล้ว เป็นเพราะความช่วยเหลือของเหล่าสัตว์อัญเชิญ เอฟเฟกต์ของห้วงเวลาแห่งสลามตอนนี้ได้หายไปแล้ว ฮึม ก็ดีแล้วนี่ ทีนี้ก็โจมตีมันด้วยดาบธรรมดาได้แล้ว เราพวกมันเอาไว้ พวกเราแค่ล้มไอ้โครงกระดูกนี้ได้ มันก็เสร็จแล้วสมาชิกพันธมิตรเริ่มกวัดแกว่งดาบและพุ่งเข้ามาโจมตีใส่ทว่าพวกเขานั้นคล้ายกับยังไม่ได้รับรู้ ไม่ได้รับรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ขอโทษนะครับ เหตุผลที่อาร์คต้องวิ่งพล่านหนีไปทั่วจนกระทั่งรอให้เมือกสลามหายไปก็เป็นเพราะเขาจะสามารถกลับมาต่อสู้ได้อีกครั้ง อาร์คโยนชิ้นเนื้อสีดำออกไปสองชิ้นจากกระเป๋า สมาชิกพันธมิตรที่อยู่แนวหน้ากำลังจะโจมตีถึงกับกรีดร้องออก เพลิงเออเออนั่นนั่นมันกลิ่นบ้าอะไรเนี่ยเฮ้อเฮ้อ ส้มยี่โอ้ยตาฉันตาฉันมองไม่เห็นอะไรเลย อ่า <laughs> เป็นยังไงล่ะอาหารสรรสร้างนี่อร่อยพอใจกันไหม กำลังล่า skill หิวแล้วก็โดนขัดนะทุกคน อาร์คยกยิ้มขณะที่บีบจมูกของตัวเอง ถูกต้องเนื้อสีดำที่อาร์คโยนออกไปนั้นเป็นอาหารที่เขาทำขึ้นมาโดยทักษะอาหารสรรสร้าง อาร์คตั้งชื่ออาหารจานนี้ว่าระเบิดอเวจี ติ้ง ระเบิดอเวจีอาหารพิเศษที่ทำขึ้นโดยทักษะอาหารสรรสร้าง มันถูกสร้างขึ้นมาจากการผสมผสานของพริกไทยเผ็ดร้อนน้ำส้มสายชูเนื้อเน่ารากฮอราดิสและอื่นๆกลิ่นของมันนั้นย่ำแย่อย่างถึงที่สุดมันเกินกว่าที่มนุษย์คนใดจะสามารถทานทนได้หากว่าจมูกต้องสัมผัสกับกลิ่นนั่น หากท่านนำออกมาในที่สาธารณะ สาธารณะขอให้ท่านระวังการทำร้ายจมูกของผู้คนรอบข้างเอาไว้ให้ดี มันเป็นหนึ่งในอาหารสรรสร้างที่อาร์คได้ทำขึ้นมาระเบิดอเวจี กลิ่นของมันนั้นน่ากลัวจนเกินไปกระทั่งอาร์คเองก็ยังอาจที่จะหมดสติได้หากว่าสูดดม ใน New World ผู้เล่นจะรู้สึกเพียงแค่แรงช็อตไฟฟ้าจากไฟฟ้าสถิตถึงแม้ว่าแขนขาจะโดนตัดไปก็ตามแต่ทว่าสัมผัสในด้านกลิ่นนั้นยังคงเหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างสมจริง ระเบิดอเวจีนี้นับได้ว่าเป็นแก๊สชีวภาพ อาหารที่มีกลิ่นเหม็นเช่นนี้คล้ายๆกับว่ามันเน่ามานานหลายร้อยปีจนส่งผลทำให้สมาชิกพันธมิตรเฮอร์มิสต้องแตกตื่นจนกระทั่งใช้มืออุดจมูกก่อนที่จะกลิ้งกับพื้นอย่างทุรนทุราย ยี่ทำเองก็จริงแต่ว่ากลิ่นมันโอ้ยสุดจะทนจริงๆเลย แม้แต่อาร์คยังต้องถอยให้พ้นจากระยะเพื่อลดทอนกลิ่นของมันลง เฮ้ยก็นะเอฟเฟกต์กลิ่นของพวกนี้มันก็อยู่ไม่นานนักหรอก ระเบิดอเวจีไม่ใช่อาหารที่ส่งผลทำให้เกิดอาการผิดปกติ แต่เป็นเพราะว่ากลิ่นของมันทำให้พวกผู้เล่นชะงักได้ แต่ว่าในไม่ช้าจมูกของพวกเขาก็จะต้องปรับรับกับกลิ่นได้หรือก็คือระเบิดอเวจีนี้ทำให้เกิดอาการแตกตื่นได้อย่างมากก็แค่หนึ่งหรือว่าสองนาทีเพียงเท่านั้น ครับผมก็จบไปแล้วนะครับทุกคนทักษะค่อนข้างประหลาดประหลาดแล้วก็ดูตลกตลกดีนะแต่ก็ผมก็ว่ามันโอเคเป็นสีสันของนิยายเรื่องนี้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ถัดไปนะครับทุกคนมีชื่อตอนว่ามายาลวงอ่ะผมนายกระเบื้องขอจากลาทุกๆคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ